ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ มาดูเหลาน้อย ขับรถแมคโครครับ ทอยดินครับวันนี้ ทอยดินคลองไส้ไก่ครับ นี่พี่น้อง คลองไส้ไก่ดินตรงนี้แข็งมากครับ แข็งโบ๊ะเลย เจาะไม่เข้าอะครับ ต้องไล่เจาะไปเรื่อยๆนี่ครับนายช่าง บ่อลูกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จวันนี้ครับ ตอน เช้าแล้วครับบ่อลูกนี้เสร็จ นี่ครับคนก็มาเยี่ยมเยียนครับเยอะแยะเลย เนี่ยคลองไส้ไก่ วันนี้ไม่เสร็จนะครับตอนแรกผมกะว่าจะเอาให้เสร็จแหละแต่ ไปมาไปมาดู ไปแล้วก็ ไม่เสร็จนะครับ <laughs> ครับไปเรื่อยๆนะครับ แค่ไหนก็แค่นั้น เป็นรูปร่างนะครับเหลือปรับพื้นที่ โอ้ ดูครับน้ำตัวนี้ออกดีมากเลยครับ บ่อนี้ลึก4 เมตรแต่น้ำออก เป็นสี อะไรนี่เป็นสีฟ้าเลยครับ โอ้เจ๊มาอีกแล้ว เจ๊แคทครับ เราผมลงมาพักก่อนให้เราแสดงหน่อย เราไม่ได้ใช้วิชามานานแล้วครับ เดี๋ยวจะลืม พื้นฐานนะครับ คลองไส้ไก่ก็เหลือนิดเดียวครับจะเสร็จแล้ว เอา ตรงนี้ ในแบบไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะ เจ้าของนาสั่งให้ทำนะครับ เจาะทะลุ เข้าหากัน ตอนนี้ครับ จะเสมอดิน พื้นล่างครับ เจาะทะลุมานี้ โอ้เราแสดงฝีมือแล้วโหดจัด เอา ปิ้นเลยครับ ถ้าเอียงตะเคียงข้าง <laughs> โอ้ สุดจัด ยายบอก แล้วก็ ไล่เก็บงานครับ ได้แค่นั้นได้แค่ไหนก็จอดครับ โอ้ เรานี่ไม่ธรรมดา นี่มีดันตอด้วยครับ โอ้ สุดๆนี่ท่าโหนครับ นานแล้วครับไม่ได้จับแมคโครนี่เรา เกือบครึ่งเดือนได้ครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs>
ว่าใครคือเกินงาน
เหลา
แล้ว
ครับ
บอกพี่ตุ้ยว่าไม่ใช่เราพ่อ
<laughs>
ทำไมเราก้าวหน้าแท้
เราจะขุดคลองไส้ไก่เอง
แสดงว่าเรา เริ่ม ไประดับขึ้นเรื่อยๆนะ
<laughs>
สู้ คือยู เหลา ทำไมไวแท้ชู อุ้ย ทำไมเร็วแท้หนอ
ดินแข็งมากเลยพี่ตรงเนี้ย
แข็งใช่ไหม
เหมือนจะดิน ลูกรังอ่ะ
โอ้ มันออกเหนียวเหนียวเด็ก
ครับ
เหนียวเหนียวน่าจะคนทุกอย่าง
เอาพี่ไปเลยครับ โอ้ ฮะ เหลาน้อย <laughs> วันนี้ให้แสดงฝีมือหน่อย ไม่ได้จับมานาน
โอ้เราขับแมคโครไปด้วย เราน้อยครับขับเป็นนานยัง
เป็นนานแล้วครับ แต่ไม่ค่อยได้จับช่วงนี้ แต่ก่อนก็ตักดินขึ้นรถ
เราน้อยนึกว่าไม่ธรรมดานะนึกว่าเป็นแค่ แม่ครัว
<laughs>
ขับแมคโครไปด้วยเว้ย เดี๋ยวคุณไปขับ คุณมีไปเก็บไหม
เออ <laughs> จะดึงตัวเราไปขับรถบอก <laughs> มาวันไหนเนี่ยรถเนี่ย เจ๊รถมาวันไหน วะ เอาอะไรเอาแคทบอก โอ้เราจัดหนักครับ
งานของเราน้อยครับพี่น้อง
เออ ธรรมดาที่ไหน
โอ้ สุดยอด
สุดจัดครับเรา นี่ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ ถนนลาดยาง นาเอ้ย โคกหนองนา อันนี้ครับ ใครไปมาไปมาก็จะจอดดูนะครับ บางครั้งก็แอบเขินนิดๆ <laughs> เนี่ยผมเจอดินตัวเนี้ยปวดหัวเลยครับ เจาะไม่เข้าครับ แข็งมาก มองไม่เห็นเหลาเลยครับ พอดีกับรถเลย เหมาะสมมากเลยครับ เหลาขับ200นี่ เข้ากันดีนะครับ วันนี้เจแคทกับเซนุยมานะครับ มาดูความคืบหน้าของงานนะครับ นี่ก็ประมาณ 3 โมงได้นะครับ น้องช่างก็อยู่ข้างบนนะครับ อ๋อ ฮึบ เฮ้ย มีการสโลว์ด้วย เราจะเล่นท่ายากแล้ว
โอ้ ได้แล้ว นี่แกขับปกติแกขับที่ไหน
เข้ากับผมนี่แหละ
อ๋อมาเป็นกับที่ไหม
ครับผมสอนให้
อ๋อ ได้วิชา เดี๋ยวเราเลิกก็ได้ครับ ยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ฮะ
โอ้ มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ธรรมดานี่เรา
อ่ะ เหลาน้อยทอยดินเสร็จแล้วครับ ผมไปจัดต่อเลยทีนี้ นี่ก็ขุดคลองไส้ไก่นะครับ ดินตรงนี้แข็งจริง ผมเจาะไม่เข้าเลยครับ โอ้ ยับคลาง เจาะไปเรื่อยๆ นะครับ แสดงว่าจะเอาให้เสร็จไม่เสร็จง่ายครับ อีกวันหนึ่งไป <laughs> อีกวันครึ่งครับ อันนี้ต้องเจาะเชื่อมต่อน้ำนะครับ ให้เจ้าของเหมือนฝั่งโน้นนะครับ คล้ายๆ กัน ครับ สำหรับทริปนี้ก็เจอกันทริปหน้านะครับ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ